สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมารีวิวรถนะคะ ก่อนจะส่งลูกค้านะคะ วันนี้นะคะวันที่ 28 มิถุนายน 2567 นะคะ วันนี้ก็จะมาชี้แจงรายละเอียดนะคะ แต่ละคันให้ชมนะคะ เดี๋ยว 3 คันนั้นเอาไว้ก่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะมียังว่างอยู่นะคะ คันนี้นะคะราคารวมเครื่องนะคะ 50,000 บาทนะคะ เป็นเครื่อง 95 นะคะ ET นะคะ ใครสนใจนะคะ มาลองขับลองขี่ได้นะคะ รีวิวคันที่ยังไม่ได้จองก่อนนะคะ ลูกค้าจะได้เผื่อท่านใดสนใจนะคะ จะได้จับจองกันมานะคะ นี่นะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้ก็ไปเลย 904 นะคะ รถใช้งานได้ปกตินะคะ ราคารวมเครื่องนะคะ คัสซีเหล็กรางน้ำนะคะ เหล็กรางน้ำหน้า 4 เลยนะคะ ไม่มีระบบไฟนะคะ ไม่มีระบบไฟ นี่นะคะ เป็นพื้นไม้นะคะ ใครที่ต้องการไปลากอ้อยนะคะ ลากพืชผลก็สนใจคันนี้ก็สอบถามได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้แบบรีวิวแบบ เร็วๆเลยนะคะ เผื่อใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะคะ คันนี้ก็คือใครอยาก มาลองขับลองขี่ก็ลองมาทดลองได้ที่ร้านเลยนะคะ คันนี้พร้อมเครื่องนะคะ 95 นะคะ 50,000 บาทนะคะ โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามา จับจองได้นะคะ ทักมาสอบถามได้นะคะคันต่อมา คันนี้นะคะ จัดส่งลูกค้าจังหวัดเลยนะคะ เป็นรถอีแตนต่อใหม่นะคะ คันนี้ราคาเฉพาะโครงนะคะ ไม่มีเครื่องนะคะที่รีวิวนะคะ เครื่องนี่เอามาทดลองหมดเลย ทุกคันไม่มีเครื่องหมดเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถต่อใหม่นะคะ เกียร์2ลูก ลูกค้าอยากได้เกียร์2ลูกเราก็ใส่ให้นะคะ เพิ่มเติมไปนะคะ นี่ รูปทรงก็ประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าอยากได้หลังคาเราก็จัดให้นะคะ เป็นกระบะเหล็กเปิดได้3ด้านนะคะ เหล็กหนา2มิลนะคะ เป็นเหล็กตีนเป็ดนะคะ แถมหม้อแบตให้1ลูกนะคะ คันนี้ต่อใหม่ใครอยากได้แบบนี้ก็ทักมาสอบถามได้นะคะ นี่คัสซีบิ๊กเอ็มนะคะ ระบบไฟมีครบนะคะ คันนี้ก็จะส่งลูกค้าจังหวัดเลยนะคะ เกียร์2ลูก นี่นะคะ นี่กระบะเหล็กนะคะเดี๋ยวรูปทรงข้างหลัง นะคะ ลูกค้าก็ มาลองขับลองขี่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาเครื่องมาใส่ นะคะ เครื่องที่ใส่อยู่เป็นของลูกค้านะคะ เครื่องที่ใส่อยู่เป็นของลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้าเอามาให้ทดลองใส่นะคะ ลูกค้ามาดูที่ร้านมาลองขับลองขี่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาเทสระบบ นะคะ เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าอยากได้เกียร์2ลูกเราก็จัดให้นะคะ นี่เลยนะคะ ต่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า อยากได้ไปบรรทุกอ้อยนะคะเหล็ก นี่นะคะ ทำสีตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะคันนี้สวยๆอีกคันนึงนะคะจัดส่งจังหวัดเลยนะคะใครอยากได้แบบนี้ก็ทักมาได้นะคะสั่งต่อได้นะคะ45วันนะคะประมาณ โดยประมาณนะคะ โอเคคันต่อไปนะคะคันต่อไปก็เกียร์2ลูกเหมือนกันนะคะ จะส่งลูกค้าจังหวัดชัยภูมินะคะ ชัยภูมินะคะ คันนี้เครื่องลูกค้าเป็นของ RT นะคะ อันนี้เราทดลองขับเฉยๆนะคะ คันนี้ก็รีวิวไปหลายรอบแล้วนะคะ นี่นะคะก็เป็นเกียร์2ลูกเหมือนกันมีเบรกมือทำเบรกมือให้ลูกค้าทำกระบะไม้เปิดได้3ด้านนะคะแหนบ2ชั้นนะคะ คัสซีเหล็กรางน้ำหน้า4นิ้วนะคะ ยาว3.50 เมตร นะคะ กระบะเป็นกระบะไม้สะเดานะคะ กระบะไม้สะเดาสวยๆกันเลย นะคะ เปิดได้3ด้านเหมือนกันนะคะเปิดได้3ด้านเหมือนกัน นี่นะคะช่วงท้ายนะคะ นี่นะคะ ด้านข้างก็จะประมาณนี้เลย นะคะ ก็รอจะส่งลูกค้านะรอวันนัดหมายนะคะน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ น่าจะเป็นวันอาทิตย์นะคะ ที่จะได้ไปส่งลูกค้านะคะ เกียร์2ลูกเหมือนกันนะคะเหล็กรางน้ำหน้า4นะคะ เครื่องก็ไว้ทดลองนะคะ ก็จะมีสภาพแบบดั้งเดิมนิดนึง นะคะ โอเคคันนี้ก็สวยๆเหมือนกันนะคะ Transformer ของหนูนะคะคันนี้ก็สวยนะคะสีเหลือง โอเคคันต่อมานะคะคันนี้คือสุโขทัยนะคะพรุ่งนี้หนูจะไปส่ง นะคะคันนี้ก็คือราคาเฉพาะโครงนะคะ 59,000 บาทเครื่องโตคูต้าลูกค้าสั่งเพิ่มนะคะ 20,000 น่าจะ 20,000 กว่าบาทนะคะ120นะคะ120นี่นะคะทำ เคลือบให้เรียบร้อยนะคะ นี่เคลือบให้ลูกค้านะคะเรียบร้อยเลยมีแถมหม้อแบตให้1ลูกนะคะ แล้วก็ระบบไฟนะคะระบบไฟทำให้ลูกค้าเพิ่มแล้วก็คันนี้ก็เป็นกระบะเปิดได้3ด้านอยู่แล้วนะคะหนูแถมไปให้นะคะนี่ทำท่อลงด้ามมีแหนบกระดานนะคะไว้บรรทุก นะคะรูปทรงก็จะประมาณนี้เลย สีนำเงินนำทองเข้าบ้าน นะคะสีนำเงินนำทอง สวยๆอีกคันเหมือนกันนะคะคันนี้ก็จะส่งลูกค้านะคะจังหวัด สุโขทัยนะคะ สุโขทัย ด้านข้างก็ ประมาณนี้เลยนะคะคันนี้ก็จะเล็กกระทัดรัดหน่อยนะคะใครอยากได้ 59,000 บาทก็ทักมาได้นะคะมีนะคะ มีคันนึงนะคะที่รีวิวไป นะคะคันนี้เป็นเกียร์ลูกเดียวนะคะ ไม่ได้เป็นเกียร์2ลูกนะคะ ก็วันนี้ก็มารีวิวคร่าวๆให้ลูกค้าได้ชมนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้รีวิวเลยเพราะมีแต่ งานเร่งแล้วก็สุขภาพร่างกาย ไม่ไหวกันเลยนะคะ มีแต่คนป่วยทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้ก็มารีวิวให้ ลูกเพจได้ชมนะคะ ลูกค้านะคะที่สนใจนะคะรถที่ร้านนะคะ มีทั้งมือหนึ่งมือสองนะคะ จะต่อใหม่หรือว่ามือสองก็โทรมาสอบถามได้นะคะ ราคาลูกค้าอยากได้ประมาณไหน สอบถามไว้ก่อนได้นะคะ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าค่ะ สอบถามไว้ก่อนได้ เอาที่เราชอบนะคะ ถูกใจคันไหนค่อยว่ากันนะคะ ใครที่อยากมาดูรถนะคะ ก็มาดูได้ที่อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตรนะคะ หรือพิมพ์ Google ก็ได้นะคะ ขึ้นเลยส.เพิ่มพูนยานยนต์ นะคะ ส.เพิ่มพูนยานยนต์ หรือโทรมาที่ 0809175382 นะคะ รับทุกสายนะคะ ปรึกษาได้นะคะ อยากได้ราคาไหนประมาณไหนเราคุยกันได้นะคะ ถ้าลูกค้า มีงบเท่าไหร่คุยกันได้ เราก็จะแนะนำให้นะคะ ถ้าถูกใจก็ค่อยว่ากันนะคะ วันนี้ก็พามารีวิวให้ดูนะคะ 4 คันนะคะ ก่อนจะส่งลูกค้านะคะ จังหวัดเลยนะคะ แล้วก็ ชัยภูมิ แล้วก็สุโขทัยนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่รับชมนะคะ แล้วก็ติดตามส.เพิ่มพูนมาโดยตลอดนะคะ วันนี้ก็มารีวิวแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ